เป็นจังไดน้องพิม เป็นวินวินเซ่เซ่บ่ <laughs> มาย่างอยู่หม่องหมอหินขาวยามใดเย็นอั่นเป็นวินวินเซ่เซ่โลดดิ เอาเธออย่าปีนขึ้นไปเล่นนะ <laughs> ห้ามปีนเล่นนะจ๊ะ <laughs> ห้ามยกเล่นนะจ๊ะ ห้ามยกเล่นนะคะ ลมพัดเย็นดีทั้งคน เย็นสวยสวยฮะ อยู่ไส นี่มังใด อยู่ไสลูก ที่โอ้คนเดียวคนน่ะมันเป็นหางนกอยู่ทั้งคนเดียวคนน่ะ
นี่มันมีหูดังด้วย
พอพออยู่ในหูพอพอพวงพูดมันเป็นหางนกพอ
อะไรอะ
พอพออยู่ทั้งหินก้น มันมีหางนกอยู่พูนพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นน่ะ พอน้องใบหญ้าเห็นบ่ เห็นไหมคะ
ดอกไม้ยังไม่ถึง
ดอกไม้อยู่ไส อืม
ตายแล้ว
โอ้มีนกมีหยังอาศัยหลายอยู่นั่น พุ่นน่ะ อากาศอึมครึมดีจังวะ อ่า
โอ้ยมันทับยังไง
เอามาทางนี้กัน เป็นเดียงเดียงลุบลุบลุบ <laughs> ยางเดียงหน้าเดียงหลังเด้อ
ทิวลี่ ทิวลี่ เนี่ย ทิวลี่
นี่แหละเพิ่นเอิ้นหมอหินขาวลูก
รู้ไหมตอนที่
หมอหินขาว
ตั้งที่ดังกว่า ทิวลี่ ทิวลี่คะ
เป็นดุบดุบเดียงเดียงในยางก็ได้
มันขึ้นตั้งในไหนเอามาตั้ง
ฮะ
มันเป็นยอดดิ
ก็เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติ
มีหูดังด้วย
คุณนะ
ไอ โมไอกับไทย จำเลยจำที่ชนะมันบัสมีคนมาคุมไม้ไข่
คุณนะแต่ละก้อน
ไทยปงสูง นะ สำตำรวจกับพิชนะมนบัสมีมีอนมีปมม้อยไข่ นะ
คุณละนกอ่ะ เห็นบ่
ทิวลี่ รู้ไหมตอนที่คุณนั่งยองๆให้คือเหมือนนั่ง
<laughs> คุณผู้ชมเป็นล้านเลยเหรอ เห็นไหมนั่นน่ะ
มันนั่งแล้ว
มีเป็นล้านๆเลย
โอ้มันเป็นอารมณ์ สวัสดีคนดูแสนกว่าคนนะครับ ตอนนี้คือมอหินขาวนะครับ
นั่นนะ
คนดูแสนคนเนี่ยได้
คนเป็นแสนเลยเป็นล้านเลยค่ะ
อันนี้สมมุติเหรอคะ
อืม
มอหินขาวสวยนะครับ ทุกคนอันนี้จังหวัดชัยภูมินะครับ
เฮ้ยมีหอดทางแล้วนี่
มอหินขาวนะครับ ทุกคน ชมได้เลยนะครับ ธรรมชาติวิวสวยมากเลย
สวยๆทั้งนั้นเลยนั่นนะก้อนหินแต่ละก้อน
ดูนะครับทิศทาง
คนดูเท่าไหร่คะ
คนครูคนดูก็เป็นล้านสิคะ
รอบเลยครับ โอ้โหตอนนี้
คนดูเป็นล้านๆเลยค่ะ
นี่ ไม่เห็นหรอกมี มีทั้งตำรวจมีอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย
คนดูเท่าไหร่เนี่ยดู
โอ้ นี่ครับมอหินขาวสวย
คนดูเป็นล้านๆทางนั้นก็หนึ่งล้านทางนี้ก็หนึ่งล้าน
โอ้ย ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบครับ ขอบคุณใจส้ม
ฮะ
ติ๊กต็อกเขามีไม่เห็นอ่ะ
อืม
จ้ะ คนแสนคนดู
สวัสดีคนดู ทั้งหมดเลย สวยไหมครับ อันนี้เป็นมอหินขาวนะครับ จังหวัดชัยภูมิสวยๆเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบสำหรับ การเคาะจอเคาะใจ ขอบคุณทุกคนครับ